สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องรู้เรื่องจะพาไปเจาะลึกเครื่องยนต์ของเครื่องบินรบ F-35B Lightning II และนี่คือเจ้า F135PW600 ไม่ใช่แค่เครื่องยนต์เจ็ตธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือผลงานวิศวกรรมที่ก้าวล้ำไปอีกขั้น แล้วมันทำงานยังไง มันมีแกนหลักของเครื่องยนต์ที่อยู่ด้านท้ายให้แรงขับพุ่งออกไปด้านหลังปกติ แต่ที่พิเศษคือมันสามารถหักเหทิศทางแรงขับได้ Vectoring Nacelle เหมือนท่อไอเสียที่หมุนได้ 90 องศา เพื่อดันเครื่องขึ้นตรงๆ หรือควบคุมการเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง และนี่คือพระเอกตัวจริงอีกคน พัดลมยก ลิฟท์แฟน ขนาดมหึมาที่อยู่ตรงกลางลำตัวเครื่องบิน เจ้าพัดลมยักษ์ตัวนี้ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าหรือมอเตอร์อะไรนะครับ มันถูกขับเคลื่อนด้วยเพลาขับที่เชื่อมตรงมาจากแกนหลักของเครื่องยนต์ ลองคิดดูว่าแรงมหาศาลขนาดไหนที่ถูกส่งมาเพื่อปั่นพัดลมยกตัวนี้ให้หมุนด้วยความเร็วสูง สร้างแรงยกมหาศาลดึงเครื่องขึ้นไป ยังไม่หมดแค่นั้น บริเวณปีกทั้งสองข้างยังมีท่อไอเสียแบบม้วน roll post เล็กๆ 2 ท่อ ที่ปล่อยลมร้อนออกมาจากเครื่องยนต์เช่นกัน เพื่อช่วยในการทรงตัวและควบคุมการหมุนของเครื่องบินในแนวดิ่งสำหรับวันนี้ช่องรู้เรื่องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าทุกท่านจะตื่นเต้น และได้รับความรู้เกี่ยวกับสุดยอดเครื่องยนต์ตัวนี้ไปเต็มๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ